สิบเอ็ด สิบเอ็ด นั้นมีที่มายังไงวันนี้เรามาดูกันนะครับ โดย สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยตอนแรกเริ่มแรกเดิมทีนะครับ มันก็จะเป็นวันคนโสดของกลุ่มนักศึกษานะครับ แล้วก็จนเป็นที่นิยมของในสังคมวงกว้างนะครับ แล้วก็ในปี สองพันเก้า เนี่ยตอนสมัยนั้นที่เป็นทีมอก่อตั้งขึ้นมาใหม่ๆ ใช่ไหมครับ เขาก็จะคิดกิจกรรมว่า อยากจะมีกิจกรรมในช่วงปลายปี เพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คนซื้อของเยอะใช่ไหมฮะ แล้วก็เดือนสิบเนี่ยมันมีวันชาติ เดือนสิบสองเนี่ยมีคริสต์มาส แต่ว่าเดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันไม่มีกิจกรรมอะไรเลย ไม่มีวันพิเศษอะไรเลย เขาก็เลยมาเห็นวันคนโสดนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็เลยตั้งวันคนโสดเนี่ยเป็นวันที่เป็นคล้ายๆกับ Big Sale คล้ายๆกับ Black Friday นั่นเอง ทีนี้ปีแรกนะครับปี สองพันเก้า เนี่ยมีแบรนด์ที่เข้าร่วมเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด แบรนด์เองนะครับ แต่ว่ายอดขายสูงถึง ห้าสิบ ล้านหยวนในสมัยนั้นนะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับก็เลยจัดมาเรื่อยๆนะครับ จนทุกวันนี้นะครับ คือยอดมหาศาลมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือที่มาของ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรอีก คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ